เพิ่งรู้ว่าเป็นต้นฉบับการ์ตูนดังบอลลูนพินสุดา อวดหุ่นวัยเลข 4 ยังสวยสมเป็นไอดอลยุค 90 ถ้าแฟนหนังสือการ์ตูนในยุค 90 หลายคน คงจะคุ้นเคยอย่างดีกับการ์ตูนของคุณมิ้วและหนูหิ่น จากการ์ตูนเรื่องหนูหิ่นอินเตอร์ ซึ่งเป็นผลงานชุดการ์ตูนเรื่องสั้นของผดุงไกรศรีหรือนามปากกาอ๊อตีพิมพ์ตอนแรกลงในหนังสือการ์ตูนมหาสนุกของสำนักพิมพ์บรรลือสาร โดยตัวการ์ตูนที่ชื่อว่าคุณมิ้วนั้นโดดเด่นไม่แพ้หนูหิ่น และมักจะถูกวาดขึ้นปกบ่อยๆ มีลุคสวยรวย แต่หลายคนก็ไม่รู้ว่าใครคือต้นแบบของการ์ตูนตัวนี้ ล่าสุดทางด้านบอลลูนพินสุดาก็ได้โพสต์ภาพตัวการ์ตูนคุณมิ้ว พร้อมกับเอามาเปรียบเทียบกับภาพตัวเอง และเขียนแคปชั่นว่าจริงหรือมีคนส่งมาให้ ก่อนที่จะโพสต์ภาพและข้อความถัดไป โดยผดุงไกรศรีคนวาดหนูหิ่นอินเตอร์ ก็ได้แชร์โพสต์ภาพของบอลลูน พร้อมเขียนว่าใช่ครับ วาดเธอลงปกตั้งแต่เป็นสาวน้อยเน็ตไอดอลคนแรกๆเลย ติดตามบอลลูนด้วย ด้านบอลลูนเองก็ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมเขียนข้อความว่าคนวาดตัวจริงแชร์โพสต์เองดีใจสุดๆ ขอบคุณนะคะ หนูหิ่นอินเตอร์ เรียกได้ว่าบอลลูนเองถือเป็นตำนานไอดอลยุคบุกเบิกของเมืองไทย และมีแฟนคลับติดตามไม่น้อยจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้เธอยังเป็นต้นแบบของคุณมิ้ว ตัวละครในการ์ตูนเรื่องหนูหิ่นอินเตอร์ ที่ถูกนำภาพมาวาดขึ้นปกการ์ตูนอยู่หลายครั้งนั่นเอง ขณะที่ทางด้านบอลลูนได้โพสต์ภาพออกไปนั้นทางด้านแฟนคลับก็บอกว่าเห็นแล้วนึกถึงความทรงจำในสมัยไอดอลคนดังในยุค 90 กันเลยทีเดียว